โอเคทุกคนตอนนี้ก็ฟูลมูนแล้วนะก็ถึงเวลาไปทำเผ่าแล้วนะทุกคนเฮ้ย ต้องดึงคัดโยกก่อนทุกคน ปึ๊บ เผ่าสกายอยู่ไหนอะทุกคนสกายอยู่นี่สกายอยู่นี่ สาม สอง หนึ่งกด เฮ้ยทุกคนได้แล้วได้แล้ว ปึ๊บ เข้าไปเลย หุย ปึ๊บ ปากกัวทุกคนปากกัว อุ้ย ตกใจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค โอเค ให้สู้เหรอ เอ้า โอ้ขึ้นไป โอเคทุกคน แล้วก็มาใส่เฟือง ปึ๊บ โอ้ ใส่ยังเนี่ยอันนี้คือใส่ยังทุกคน ใส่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 ปึ๊บเย้ ทุกคน ใส่ได้แล้ว โอเค ทางออก ได้แล้วทุกคน แล้วพี่ก็มีแล้วพี่ก็เป็น เผ่า วี สี่ แล้วทุกคน เย้ ออกมาออกมา เดี๋ยวทุกคน ออกไป ไหนทางออกไหนทุกคน เปิดเผ่าอ่ะทุกคน โอ้ทุกคนสกาย วี สี่ แล้ว ฝั่งพี่อยู่ตรงนี้ทุกคน สอง หนึ่งกดปึ๊บ เออ กดไม่ทัน sorry อ๋ออ๋อเอาใหม่ แป๊บ คาพิมพ์ เอาใหม่ ปีกพี่ใหญ่ขึ้นนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่งกด อ้าว เอา กดกันสิ เอิ่ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่งกดเลย เฮ้ยทุกคนมันกระโดดสูงขึ้น เปิดภาวีสี่สามรอบ ถึงจะอัพต่อได้ แล้วทำไงอ่ะ โจรสลัด เนี่ยทุกคน เผ่า วี สี่ ปึ๊บ เฮ้ย เผ่าสกาย อุ๊ย ทุกคน อ๋อ เผาเผาเผา ปึ๊บ อู้ เผ่า วี สี่ ทุกคน โคตรแจ๋ว สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ถ้าพี่มีโอกาสได้มาทำเผ่าเทียร์ต่างๆอีก จะมาใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย